สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับ การประกอบตู้คอมไบเนอร์นะครับ ที่ได้มาตรฐานนะครับ ส่วนสายที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นสาย ที เอช ดับเบิลยู เบอร์ หก นะครับ สามารถทนกระแสได้ สี่สิบเก้า แอมป์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย วัตต์นะครับ ส่วนในการดัดสายเราก็ใช้เป็นเครื่องดัดนะครับ กรรมวิธีการดัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราดัดสายนะครับ ได้ตามจำนวนที่เราจะประกอบแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการย้ำหางปลานะครับ การย้ำหางปลาเราก็จะใช้เป็นเครื่องย้ำนะครับ ไม่ได้เป็นการย้ำมือนะ เพราะการย้ำมือเราอาจจะย้ำไม่แน่นหลุดหลวมอะไรประมาณนี้ครับ หลายๆท่านก็น่าจะเคยมาแล้วนะครับ คือถ้าเราย้ำไม่แน่น อาจทำให้สายละลาย ตามอุปกรณ์เบรกเกอร์อาจจะมีการอาร์คไหม้ จนทำให้อินเวอร์เตอร์ของเราเสียหายได้นะครับ สำหรับหางปลานะครับที่เราใช้ย้ำนะครับ ถ้าเป็นในฝั่งของที่เรานำเข้าอุปกรณ์เบรกเกอร์นะครับ ก็จะใช้เป็นหางปลาแบนนะครับ จะเป็นเบอร์ ซี สี่สิบห้า สี่ นะครับ ส่วนในฝั่งที่เราจะเข้า เอ ที เอส นะครับ เพื่อสลับไฟนะครับ ก็ใช้เป็นหางปลากลมนะครับ ก็จะเป็น เอส ซี หก หก นะครับ สำหรับสายที่ย้ำนะครับ ไม่มีการหลุดหลวมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบโดยใช้คีมดึงเลยนะครับ ครับ ทั้งฝั่งด้านหางปลากลมนะครับ แล้วก็หางปลาแบนนะครับ แน่นหนาแน่นอนครับ หมดปัญหาเรื่อง สายละลายแน่นอนครับ ที่เกิดการอาร์ค ไม่มีแน่นอนครับ เมื่อเราย้ำหางปลาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการ เรียงอุปกรณ์นะครับ ขึ้นถาดนะครับ ของตู้คอมไบเนอร์นะครับ โดยอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ จะใช้เป็นของ SunD ทั้งหมดเลยนะครับ รับรองครับได้มาตรฐานแน่นอนครับ ส่วน terminal นะครับ ที่เราใช้นะครับ ก็คือสามารถ รับโวลต์ได้ถึง แปดร้อย โวลต์ครับ รับกระแสได้ถึง เจ็ดสิบหก แอมป์นะครับ ครับ ขั้นตอนนี้ก็รอเข้าสายนะครับ ไม่มีปัญหาการไหม้การละลายแน่นอนครับ เมื่อเราเข้าสายอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ นำมาลงในตู้คอมไบเนอร์นะครับ ครับงานก็จะเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ มาดูตรงจุดเชื่อมต่อนะครับ จุดเชื่อมต่อก็จะมีสัญลักษณ์บอกชัดเจนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น output ของ inverter นะครับ อันนี้จะเป็น พี เอ จากการไฟฟ้า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโหลดที่ ไปใช้งานนะครับ ส่วนใครที่ต่อแบบไฮบริดนะครับ ก็คือต้องการเอาเข้า เอ ซี in แล้วก็เอาจาก จุดนี้นะครับ ไปเข้า เอ ซี input ของ inverter ส่วนนี้ก็จะเป็น พี วี นะครับ เราเราต่ออนุกรมลงมาจากแผง ก็มาเข้าตรงนี้นะครับ ออกไปเข้า inverter ก็จะเป็น คู่นี้นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ ลูกศร ชี้ออกไป ส่วนใครใช้เป็นสอง string พี วี สอง อันนี้ก็ลงอนุกรมลงมานะครับ ก็เข้าจุดนี้คู่นี้ บวกลบ แล้วก็ออกไปใช้งานนะครับ ไปเข้าที่อินเวอร์เตอร์ ส่วนอุปกรณ์ครับเราก็จะมีให้ไปสมมติใครต้องการความสวยงามนะครับ ต่อกระราง เราก็จะมี connector ไปให้ มีกุญแจล็อกตู้นะครับ แล้วก็คู่มือ การตั้งค่าของ วี เอ Protector นะครับ ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือคู่มือ wiring การต่อใช้งานนะครับ หลายเจ้าอาจจะไม่มีไปให้นะครับ แต่ SunD มีไปให้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับว่าจะต่อผิดพลาด เพราะว่ามีสัญลักษณ์บอกชัดเจนนะครับ ถ้าเราประกอบเอง อาจจะต่อผิดพลาด สายอาจจะหลวมเพราะเราย้ำมือนะครับ ส่วนตู้คอมไบเนอร์นะครับ ของเราก็สามารถใช้ กับได้หลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ถ้าเป็น SunD ก็ใช้ได้ตั้งแต่ สี่จุดสอง นะครับ หกจุดสอง หก กิโลวัตต์ แล้วก็ สิบจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ หากซื้อคู่กันนะครับ เราก็จะมีราคาพิเศษให้นะครับสำหรับตู้คอมไบเนอร์กับอินเวอร์เตอร์นะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ โทรเข้ามาคุยได้ครับ ปรึกษาได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถใช้ก็ได้อีกหลายรุ่นนะครับ ดียี่ก็ใช้ได้แบบต่อใช้งานของ on-grid เราก็มีนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ